สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ผักบุ้งค่ะ
ไหน
ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาตะลอนชิมกันที่นัดสายไหมนะคะ วันนี้นะคะก็อยากกินยำกันค่ะ เมนูยำร้านนี้นะคะ 20 บาททุกเมนูเลยนะคะวันนี้พี่ผักบุ้งค่ะก็มากับน้องข้าวปุ้นนะคะ
มา กินเนื่องในวันครูใช่ไหมคะสองสาว รู้ป่ะเนี่ยวันนี้วันครู
มารับประทานเมนูนี้เลยค่ะ
เอ้า ก็ต้องรู้สิเหรอทุกวันที่ 16 มกราคือวันครูวันนี้อาทิตย์เลี้ยงเนื่องในวันครู
ยำกุ้งสดแล้วก็ยำหอยนางรมนะคะ บอกเลยนะคะว่านะคะร้านนี้แซ่บ
แต่เดี๋ยวให้พี่ผักบุ้ง คุณครูผักบุ้ง
มากๆนะคะพี่ผักบุ้งนะคะก็ยังไม่เคยกินยำเลยนะ
คุณครูพี่ผักบุ้งออกให้ก่อน แล้วเดี๋ยวอาทิตย์
ก็กินแต่ เมนูส้มตำนะคะ แต่ที่นี่เขาตำอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ
โอ้ดีใจดีใจวันนี้คุณครูเลี้ยงเพราะคุณครูเลี้ยงลูกศิษย์ได้
ตอนนี้นะคะก็มารอเมนูกันนะคะรอ
ผ่านแล้วแล้วก็แค่นั้นไม่พอนะ
ยำ ทั้งสองเมนูนี้กันนะคะว่าหน้าตานะคะจะน่ารับประทานขนาดไหนค่ะ
คุณครูหลินนะถามแม่ว่าจะรับงานเขียน เปล่านอกจากงานรีวิวเพราะแปลว่าแม่ต้องเขียนหนังสือได้ดีถูกป่ะ
งานเขียน
งานเขียนต่างหากแล้วเดี๋ยวคุณครูจะรับงานมา
มาแล้วมาแล้วค่ะ แล้วก็ไปเอายำกันมาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ผักบุ้งท้องร้องมากๆเลยนะคะ อยากกินยำมาประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะเนี่ยนะคะ รสชาติจะแซ่บนะคะ เหมือนอย่างเมนูส้มตำหรือเปล่านะคะ มารอชิมกันเลยค่ะ ว้าวๆนะคะ นี่ค่ะจานเขาก็นะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ เพราะว่าทุกอย่าง 20 บาทนะคะ นี่เลยค่ะหอยนางรมตัวใหญ่ๆนะคะ สดๆค่ะ และก็ตามด้วยนี่ค่ะ กุ้งสดนะคะ แบบตัวใหญ่ๆเน้นๆดึงๆกันเลยนะจ๊ะ งั้นนะคะก็มาชิมมารับประทานกันเลยนะคะ ว่าจะแซ่บขนาดไหน
ส้มตำยังไม่ได้เนาะ
เป็นไง
ไม่เคยกินกินยำ
ขอชิมยำบ้าง
<laughs>
เป็นไงลูก
ได้ทานแล้วบอกเลยนะคะว่าแซ่บอีหลีมากๆค่ะและเมนูต่อไปนะคะก็คือส้มตำสักหนึ่งอย่างนะคะก็คือส้มตำไทยนั่นเองค่ะไทยใส่ปูนะคะแล้วก็จะมีเครื่องเคียงอีกมากมายนะคะพี่ผักบุ้งก็ไปซื้อเป็นไส้กรอกทอดมานะคะชุบแป้งทอดนะคะจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะน้ำจิ้มเขานะคะก็จะมีในตัวของพริกนะคะพริกแห้งนะพริกแห้งทอดนะคะบอกเลยว่าน้ำจิ้มเด็ดมากๆนะคะกินคู่กันค่ะก็ตัดความเผ็ดไปได้ดีนะเข้ากันมากๆเลยนะคะ แล้วไว้นะคะถ้าเพื่อนๆค่ะอยากจะมาลองชิมแบบพี่ผักบุ้งแล้วก็น้องข้าวปุ้นกันนะคะก็อย่าลืมมากันแถวนัดสายไหมซอย49ได้เลยนะคะมาฟินนะคะกับร้านแบบโต้รุ่งนะคะค่ำๆดึกๆมีของกินเยอะๆนะคะมารับประทานกันได้นะคะที่นัดสายไหมค่ะ แล้วบอกไว้ก่อนนะคะเมนูนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนรับประทานกันแต่พอเหมาะนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเพื่อนๆทุกคนนะคะและขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกันนะคะเพื่อนๆถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกันนะเพื่อเป็นกำลังใจพี่ผักบุ้งนะคะทำคลิปต่อไปค่ะคลิปหน้านะคะจะมีอะไรมาฝากกันอีกนั้นค่ะอย่าลืมกดติดตามกันนะคะบ๊ายบาย